ตัวนี้ประวัติเพิ่นเป็นไดครับชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นอะไรได้เพิ่นมากใดครับนี่ครับ
ประวัติย้ายค่ายมาจากสุภาวดีฟาร์ม ได้หดแต่ได้5 มื้อ
โอ้เพิ่งนำมาประจำการอยู่ที่ฟาร์มเฮา
ครับ แล้วก็
ได้หามือ
มาเปลี่ยนชื่อใหม่ว่า
ครับ
สอทรัพย์สมบัติ
ครับเป็นเจ้าของ
ครับความงามคืออายุเขายังหน่อย
ครับ
แล้วก็คิดว่าควายตัวนี้มันเป็นควายสูงยาว พันธุกรรมนี่ลูก แม่ของสายปานสุรินทร์แต่พอเป็นของช้างอุดร
โอ้ทายาท ครับสวัสดี FC ช่องอีสานบ้านนาพาเลาะที่รับชมทุกช่องทางนะครับคลิปนี้บ่าวโทนอยู่ที่ ชัยเดชฟาร์มควายงามนะครับพิกัดบ้านเฮากับน้องอูเราหน้าดีนะครับ ตำบลทรายทองอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องพา FC เฮามา ชม สุดยอดพ่อพันธุ์ในตัวนึงครับที่น่าติดตามแล้วก็น่าจับตามองนะครับซึ่งเพิ่งได้ส่งมอบมาประจำที่ฟาร์มใหม่เฮาพ่อเปสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
กะละเจ้าของฟาร์มพ่อเนเนาะพ่อเนสวัสดีครับแม่จอยครับแม่จอยสวัสดีครับ ครับผมเดี๋ยวให้อีพ่อเป
ครับผม
บอกถึงเรื่องราวกับประวัติฟาร์มเฮาก่อนเนาะ
ครับผม
ครับ แล้วก็พิกัดฟาร์มซื้อฟาร์มเฮา
ครับ
ก่อนนะครับ
ประวัติฟาร์มกับหดแต่เริ่มตั้งได้3 ปี
ครับ
พิกัดก็อยู่บ้านเรานาดีหนองอู อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภู
ครับผม เบอร์โทรศัพท์ฟาร์มนะครับ
เบอร์โทรศัพท์เบอร์ที่ ติดต่อได้
83 180 75
ครับ
0831807583
เบอร์ 2
นะครับ ครับ
080 585 7523
อีกรอบนึงครับพ่อครับ
080 585 7523
เดี๋ยวให้พ่อเปแนะนำพี่น้องเขาเนาะว่า
ครับผม
ตัวนี้ประวัติเพิ่นเป็นไดครับชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นอะไรได้เพิ่นมากใดครับนี่ครับ
ประวัติย้ายค่ายมาจากสุภาวดีฟาร์ม
ครับ
จากหนองไออุดรธานี แล้วก็มาอยู่ชัยเดชฟาร์ม
ครับผม
ได้หดแต่ได้5 มื้อ
โอ้เพิ่งนำมาประจำการอยู่ที่ฟาร์มเฮา
ครับ แล้วก็
ได้หามือ
มาเปลี่ยนชื่อใหม่ว่า
ครับ
สอทรัพย์สมบัติ
สอทรัพย์สมบัติ
ครับผม
คือชื่อเพิ่นชื่อใหม่เลย
ชื่อใหม่เปลี่ยนชื่อใหม่ครับ
ครับ เจ้าสอทรัพย์
ครับ
สมบัติ
ครับผม
นะครับ เฮาไปจีบเพิ่นไม่โดนบ่ครับเป็นไงครับ
กะจีบติดตามมาตั้งแต่งานบ้านขามครับ
ครับ
ตอนบ้านขาม
โอ้น้องบัวลำพูเฮาบ้านขามนี่เนาะบุญบ้านขาม
น้อง บ้านขาม ครับครับอบต.บ้านขาม
ครับผม
ให้ว่าแปะ6-7 เดือนแล้วล่ะ ส่วนสิได้ก็พยายามเอาเพราะว่าคาดสิเป็นเจ้าของ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็ว่าควายนี่มีเจ้าของ
ครับ
มีเจ้าของผู้อยากได้คือเจ้าของแท้จริงก็คือ ยายจอยกับพ่อเสน่ห์
เนี่ยครับ นะครับพ่อเสน่ห์เนาะเนี่ยครับเจ้าของตัวจริงครับกับแม่จอยครับผมเจ้าของตัวจริงเลย
ครับผม ครับผม
นะครับเมื่อที่นี่ เห็นความงามเพิ่นจังใดครับถึงตามจีบมาตั้งแต่อยู่บ้านขามถึงได้มาเป็นของเฮาครับเป็นเจ้าของ
ครับความงามคืออายุเขายังหน่อย
ครับ
เพราะว่าสูง160 เซน
ครับ
แล้วก็คิดว่าควายตัวนี้มันเป็นควายสูงยาว หน้าตา เป็นหน้าตาที่เปิดบ่คือหมูแต่หังสวยงามอยู่รอเหลา
ครับ
แข้งขาใหญ่สมุด
ได้ความใหญ่ความยาวความสูงเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับพอเพิ่นพันธุกรรมเพิ่นนี่เป็นจั่งใดครับ
พันธุกรรมนี่ลูก แม่ของสายปานสุรินทร์แต่พอเป็นของช้างอุดร
โอ้ทายาทพ่อเพิ่นก็ช้างอุดร
ครับผมของเพชร
กับแม่สายป่านสุรินทร์ นะครับอายุเพิ่นปัจจุบันนี้ครับกับความสูง
2 ปีครับ
วัย2 ปีกับความสูงครับ
ความสูง160 เซน
โอ้ถือว่า ไปได้อีกไกล นะครับเพิ่งได้2 ปีความสูงได้160 เซน
ครับผม
นะครับ คาดว่าอนาคตต้องมีละ
70ขึ้น
170ต้องมีแน่นอนครับพี่น้องครับผมได้กับฝากติดตามครับพี่น้องครับ
ครับผม
บัดนี้มือส่งมอบขออนุญาตสอบถามเนาะ
ครับผม
ว่า ค่าตัวมูลค่าการส่งมอบครับรายไปใดครับ
มูลค่าการส่งมอบคือกิโลหนึ่งครับ
โอ้นะครับพี่น้องครับ ค่าตัว ครับของเพิ่นนี่1 กิโล
ครับผม
นะครับโอ้เบิ่งครับพี่น้อง นิ่งขนาดเลยครับได้ ความหูความรอขนาดเลยนะครับนิ่งขนาดเลย นะครับ เดี๋ยวพ่อเป๋ยางวนจังหน่อยนะครับเบิ่งความรอความสามารถเพิ่นครับ นะครับ ตั้งชื่อเพิ่นใหม่นะพ่อเนาะจากเจ้าแบงค์ชาติ กับเปลี่ยนชื่อว่า
ส.ทรัพย์สมบัติ
ส.ทรัพย์สมบัติครับพี่น้องครับเนี่ยครับ ได้ความยาวครับยาวขนาดเลยนะครับได้ความยาวความสูง นะครับรอไปที่นี้ครับพ่อเป๋ครับพ่อเนครับ เป้าหมายที่เฮา นำพ่อพันธุ์เฮามาประจำการอยู่ฟาร์มเฮาครับเป็นไงครับ
เป้าหมายก็คือว่าสิอยากให้ ชาวเลี้ยงควาย ได้สัมผัสควายใหญ่
ครับ
มีสายเลือดที่แท้จริง เพราะว่า เขตศรีบุญเรืองนี่กับว่าท่านได้มีควายตัวจังซี่เข้ามา
ครับ
ก็เลยอยากเอาเข้ามาให้ซุ่มเกษตรกรผู้มีควาย ได้มาทับ
ครับ
พ่อได้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สืบต่อไปฮอดลูกฮอดหลาน คือเว้าแล้วก็คือว่าอยากได้ควายใหญ่ไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งต่อไป
ครับผม เอามาพัฒนาเนาะเอามาปรับปรุงสายพันธุ์ของควายแถวๆบ้านเฮา
ครับสายพัฒนา ครับ
ครับของเกษตรกร อยู่แถวๆบ้านเฮาครับพี่น้องครับอยู่ทั้งโซนสีบุญเรื่องนี่แหละครับ แต่มันมีควายใหญ่ควายยักษ์ นะครับ เราเป้าหมายเนี่ยตอนนี้เพิ่นอายุ2 ปีเนาะครับเพิ่นผสมได้ยังครับพ่อเปครับ
ครับผม ผสมได้แล้วครับ
ผสมได้แล้วเนาะ
ครับผม
ตอนนี้พี่น้องก็สอบถามมาครับ เมื่อนี้ก็เป็นเมื่อดี นะครับเมื่อเปิดตัวเพิ่นเป็นทางการก็สอบถามในเรื่องของ ค่าผสม ครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ชมคลิปเราอยาก เอาแม่พันธุ์มาทับมาผสมครับเฮา มีโครงการมีค่าผสมอย่างไรครับพ่อครับ
ครับโครงการฝากนี่คือสิบ่ทันได้มีแต่ค่าผสมที่ไปกลับนี่คือสิเอาตัวละ 2,500 3 เทื่อจนติด
ครับ 2,500 3 เทือ
ครับ
ครับผม
แล้วก็รถล่าก็บ่มีก็คือโทรมาหาก็คือมีรถใส่ให้
โอ้ครับ
10 กิโลนี่คือให้ฟรีก่อน
ครับผม10 กิโลนี่เฮาไปรับไปส่งให้ฟรีเลย
ครับผม
นะครับ
ไกลก็นั่นก็ว่ากันไหม
ไกลกันนั่นก็คุยกันได้นะพ่อเนาะครับคุยกันตกลงราคาน้ำมันกันได้ครับผมพา ช่วง10 กิโลเนี่ยครับกิโลแรกเดี๋ยวเฮาไปรับส่งให้ฟรีเลย นะครับถือว่าเปิดตัวเพิ่นเป็นทางการนะครับเมื่อนี้ครับเจ้าส.ทรัพย์สมบัติครับพี่น้องครับเนี่ยครับทายาทช้างอุดร นะครับค่าผสมเพียง 2,500 บาท นะครับ 2,500 บาทนี่ตลอดบ่ครับหรือว่ามีโปรโมชั่น
โปรโมชั่น
เก้าตัวแรกครับ
อ๋อก็ 9ตัวแรกเนาะ
ครับผม
แรกเปิด2,500
9ตัวแรกนะครับพี่น้องราคา 2,500 หลังจากนั้นก็
หลังจากนั้นจังว่ากัน
จังว่ากันใหม่เนาะครับหรือว่าเฮาติด
จังห้าอยากได้ห้านี่
อีหลีกะ
ยัง อัปเดตกันไหม
อัปเดตกันใหม่ครับพี่น้องหรือว่า
ตอนนี้คือเปิดละค่าตัวแรกเปิดตัว
ครับผม
2,500ให้บ้านเมี่ยงเพิ่นรู้จัก
ครับผมครับพี่น้องส.ทรัพย์สมบัติครับโอ้สามารถรอขนาดเลย นะครับ
หารอ
หนารอ ได้หนาคมนะครับเนาะ คมลำโตยาวครับ แม่พันธุ์ที่ตัวบ่ใหญ่บ่สูง ครับ ที่สั้นครับก็เอา พอพันธุ์เท่าตัวนี้ไปปรับได้เลยนะครับพี่น้องครับเนี่ยครับ
เขากำความเปิดออกก็ดีล่ะ
เปิดออกพอดีเลยเนี่ยครับถ้าหนาท้ายเลิกดีครับพอครับเนี่ยครับ หนาเลิกดีขนาดเลย นะครับ เดี๋ยวก็ฝากพี่น้องติดตาม ทางบ้านเฮากับบ่ไก่เนาะครับตั้งปักหมุดมาเลย
ครับผม
นะครับอยู่ติดทางดำเนี่ยนะครับ
เส้นโนนสัง
สิ่งที่เลี้ยง น่วมสัง
สีบนเรื่องนนสังครับพี่น้องครับ ปักหมุดมาบ้านเราหน้าดีก็ได้ครับบ้านเราหน้าดี ตำบลทรายทองอำเภอศรีบุญเรืองหนองบัวลำพูนะครับมาทวนปักหมุดมากกับมาหอดหม่องเลย นะครับปักหมุดมาหอดหม่องหอดบอลเลย นะครับ ถ้าพี่น้อง อยากมาชมตัวจริงกันมาได้แล้วว่าหรือว่าจะมีงานประกวดอยู่ที่หนองบัวลำพูช่วงเดือนหน้า วันที่28 29เนาะ รอติดตามรอชมเป็นในสนามเลยนะครับ เจ้าส.ทรัพย์สมบัตินะครับ นี่ครับโอ้ยางรอเลย นะครับ เอามาเทนี้ก่อนที่เขาจะไปชม สมาชิกในฟาร์มทุกตัวไปอัปเดต ครับให้ อีพ่อเป
ครับ
ฝากถึงการพัฒนาควายฝากถึงพ่อพันธุ์ตัวนี้ล่ะนะครับฝากพี่น้องนะครับ
ครับผม ก็หวังว่าพี่น้องก็สิติดตามผู้ใดอยากได้ควาย ที่ใหญ่ยาวแล้วก็เอาแม่พันธุ์มาผสมก็คือสิสำเร็จ เป็นควายสายพัฒนาได้เร็ว คือเจ้าทรัพย์สมบัติ
ครับ ได้ฝากติดตามกันนะครับเนาะ
ครับผม
ครับมีแม่พันธุ์อยู่แล้วเอามาทับมาผสมได้เลยครับราคาผสมเพียง 2,500 บาทนะครับเข้าตัวแรกนะครับเข้าตัวแรก นะครับพิกัดฟาร์มเฮาอีกรอบนึงครับว่าครับ
พิกัดฟาร์มบ้านเรานาดีหนองอู ตำบลทรายทองอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ครับผมเบอร์โทรศัพท์ครับ
080 585 7523 เบอร์2อาโฮม
ครับ
0831807583
อีกเทื่อนึงนะครับแม่จอยครับ
เอาไม่
จับเลขก็ได้ครับผมโทษนะครับ
0831807583
ครับผมไปบ่ถือมาบ่ถือกะโทรหาแม่จอยก่อนเนาะ
จ้ะ เราเบิ่งป้ายตัวนั้นก็ได้นะจ้ะ
โทรหาพ่อ ก่อนหรือว่าเนี่ยครับพี่น้องครับ
มีป้ายมีเบอร์อยู่ตลอดติดต่อได้จ้ะ
ฝ่ายฟาร์มเฮาติดถนนใหญ่เลยครับทางไปมาสะดวกนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ
เขาในเฟซในไลน์ได้เด้อ
ถนนดำเลย ครับแต่ว่าติดต่อทาง Facebook เนาะ
จ้ะ
ครับช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็ชื่อว่า Facebook ชื่อว่าอย่างครับนะครับ
แม่จอยสนิดา
อ๋อครับเนี่ยครับพี่น้องครับ Facebook
แม่จอยสนิท
ยายจ่อยชนิดาครับหรือว่าลูกไส้ซึ่งไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ
เจ้าของเขา
ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศครับ
ใส่เดช
น้องชัยเดชครับ
จิตผล
ครับชัยเดช Facebook เดี๋ยวบ่าวทนจิตผลครับชัยเดชจิตผลครับเดี๋ยวบ่าวทน
ตัวนั้น
จะขึ้นในหน้าคลิปเฮาครับจังไดก็ฝากพี่น้องติดตามไปได้ครับทั้งสองเฟซครับพี่น้องครับยายจ่อยชนิดาครับชัยเดชจิตผล นะครับฝากกดติดตามกดอะไรกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้ฟาร์มเฮาครับชัยเดชฟาร์มควายไทยนะครับ ที่บ้านเรานาดีตำบลทรายทอง อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู นะครับเอาสุดท้ายครับเมื่อนี้บรรทุกโกครับจากช่องอีสานมานาพะเลาะต้องขอขอบคุณพ่อเปียหลายๆขอบคุณคร
คัรับผม
บ ขอบคุณแม่จอยหลายๆครับ ขอบคุณพ่อเน่ครับผมขอบคุณครับรับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปเหนียวกาคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ